ฝากใจรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้ว HU รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆและกิจกรรมต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นภายในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะกิจกรรมดีๆในของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2557 ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่จัดโครงการ HU Star Contest รอบชิงชนะเลิศ ณ U Studio อาคาร U Plaza มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ขึ้น ภายหลังจากที่มีการประกวดรอบคัดเลือกไปแล้ว ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล ในวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมา โครงการนี้เป็นเวทีที่ประลองความสามารถทางด้านการร้องเพลง ทั้งเพลงไทยสากล ไทยลูกทุ่ง และประเภทแดนซ์สมัยนิยม ซึ่งได้จัดมาอย่างต่อเนื่อง และในปีนี้ถือเป็นการจัดครั้งที่ 6 ซึ่งผู้แข่งขันทุกคนต่างโชว์พลังเสียง และความสามารถที่เรียกว่าทำเอากรรมการตัดสินหนักใจเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ทีมแดนซ์ยังสร้างความแปลกใหม่ในสไตล์การเต้น เป็นการประยุกต์ท่าเต้นบวกกับความ entertain ถือว่าเป็นการสร้างความสนใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก
Boys out, girls generation make you feel the heat, and we're doing it, we can't be beat. Bring the boys out.
Shake your body, move from side to side. 'Cause when the mood gets exciting, when everybody's kung fu fighting.
ในเวทีนี้ยังมีแขกรับเชิญที่เคยเป็นผู้ชนะเลิศในเวทีการประกวด HU Star Contest Season 4 คือน้องปอย นักศึกษาสาขาดนตรีสมัยนิยม ผู้ผ่านรอบคัดเลือก Blind Audition ในรายการ The Voice และผู้ชนะเลิศในเวทีประกวด HU Star Contest Season 5 มาร่วมโชว์การขับร้องบทเพลงอันไพเราะ และยังมีการแสดงโชว์มายากลที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้มาร่วมรายการเป็นอย่างมาก นอกจากนี้นักร้องนำ
ลองคิดทบทวนเรื่องราวที่
วง Friday Night to Sunday
เรา เคยผ่านเก็บรวมเวลา
เจ้าของบทเพลงห้องนอน
เก็บความทรงจำ
มาร่วมเป็นกรรมการตัดสินการร้องเพลงไทยสากล
เก็บเรื่องราวในวันนั้นเอาไว้ในใจ
และร่วมโชว์บทเพลงที่กำลังเป็นที่นิยมอีกด้วย
ดอกไม้ที่เราสองคนเคยร่วมกันปลูกถนนเส้นนั้นที่เราสองคนเคยผ่านของของขวัญของนั้นทุกคืนจากตัวนั้นที่เธอให้ฉันนั้นจำมันได้ไหม วันเวลาที่แสนมีความสุข
สำหรับผู้ชนะเลิศประเภทเพลงไทยสากลคือ นางสาวมุนนภาทวีกิจ ในบทเพลงไม่มีใคร ผู้ชนะเลิศเพลงไทยลูกทุ่งคือ นางสาวรัตดาพรอ่องเส้ง ในบทเพลงพระเทพทรงบุญ และทีมที่ชนะเลิศในการประกวดแดนซ์สมัยนิยมคือทีม Res Dop ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้รายการรอบรั้ว HU ของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ซึ่งครั้งต่อไปรายการของเราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆ แต่จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากใจรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น หวังทวินเป็นหลักชัย